หรือจะมาดูอีกนัยยะหนึ่ง นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิสุทธิสันตินิพพาน นิพพิทาก็แปลว่า ต้องเบื่อหน่าย คือเห็นทุกข์เห็นโทษ ของชีวิตที่อยู่ในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันไม่เข้าท่าทั้งนั้น เพราะมันเปลี่ยนแปลงเนื่องจากยังอยู่ในกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญเดี๋ยวก็มีคนนินทามีสุขมีทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นทั้งประจำสังขาร และก็ทุกข์จรมาอีก ของประจำก็แย่อยู่แล้วเอามีของจรมาเจอกันอีก ยุ่งกันใหญ่ ท่านมองให้เห็นและให้เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย ชีวิต ที่มันเป็นทุกข์ แต่ไม่ได้ให้คิดแบบโง่ๆโดยการฆ่าตัวตาย แต่ให้หาทางออกโดยสติโดยปัญญา โดยกำลังใจอันสูงส่ง คือต้องให้มันเบื่อหน่ายซะก่อน ถ้ายังไม่เบื่อแล้วก็ยากที่จะ ไปนิพพานได้ ต้องเกิดความเบื่ออย่างแรงกล้า มองไปดูเถอะ ถ้าเกิดความเบื่อของชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ย ว่ามันไม่ได้สมหวังดังใจอะไรสักอย่าง สมมติว่าเป็น ชาวประมง ไปทอดปลา อยากได้ปลาดันไปเจองูมั่งก้อนอิฐมั่งก้อนหินมั่งติดล่างแหกันมา อยากเจออย่างแต่ได้อีกอย่างอย่างอย่างนี้ อยากเจอคู่ในอุดมคติ ก็เจอขี้เมามาอยู่ข้างๆมั่ง หรือพ่อบ้านเป็นคนดีเอาดันเจอ ผีกามนันสิงอยู่ข้างๆตัวอีก มันเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นดูแลชีวิตนี้น่าเบื่อ พอเบื่อมันก็คลาย เราเบื่ออะไรเนี่ยเราก็จะคลาย คลายความรักคลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น วิราคะ พอคลายมันก็หลุด มันต้องเบื่อก่อนเบื่อแล้วก็คลาย พอคลายมันก็ปล่อย ก็เรียกวิมุตติ อวิสุทธิพอปล่อยได้จิตมันก็บริสุทธิ์ในระดับหนึ่ง บริสุทธิ์ในระดับหนึ่งคือมันนิ่งนิ่งเฉยเฉย วิสุทธิสันติหยุดสนิทเลย พอหยุดได้สนิทเดี๋ยวเห็นมรรคเกิดขึ้น เห็นมรรคพอใจหยุดนิ่งเห็นมรรคเกิด ก็สันติก็ไปเรื่อยๆหยุดนะหยุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็นิพพาน ดับทุกข์ร้อนได้ นิพพานแปลว่าดับทุกข์นะจ๊ะ ดับกิเลส ดับความร้อน ไม่ใช่ดับไปหมดทุกอย่างเลยนะ ดับกิเลส สิ่งไม่ดีนะ เหลือแต่สิ่งดีๆ เหมือนทองคำถ้ามันมีแร่ธาตุอื่นเจือปน เขาก็แยกเอาแร่อื่นออก ทำรีไฟ ให้เหลือแต่ทองคำที่บริสุทธิ์ ล้วนๆจะเอามาใช้ทำอะไรมันก็ได้ มันเกิดประโยชน์มีคุณค่า หรือพลังงานปรมาณูที่เขาใช้ แร่ยูเรเนียมอะไรแต่เดิมมันก็เป็นธาตุที่เป็นธาตุผสม ไม่บริสุทธิ์ก็แยกกันไป เหลือแต่ธาตุบริสุทธิ์ล้วนๆก็เอาไปทำให้มันเกิดพลังงานได้ใจของเราเหมือนกัน มันมีธาตุที่เจือปนผสมกันอยู่ โลภะโทสะโมหะกิเลสอาสวะ พอเราแยกออกไปด้วยหยุดกันนิ่งเนี่ย มันก็จะเหลือแต่วิราคธาตุ วิราคธรรม คือธาตุธรรมที่สะอาดที่บริสุทธิ์ เป็นฝ่ายบุญล้วนๆบริสุทธิ์ล้วนๆสว่างไสว ว่าบริสุทธิ์ล้วนๆสะอาดล้วนๆสว่างไสว ก็มีพลังงานเต็มที่ ที่จะขยายความสุข มาสู่จิตใจเรา ระบบประสาทกล้ามเนื้อสิ่งแวดล้อมได้ ให้ทั้งความสุขให้ทั้งความรอบรู้ ให้ทั้งความหลุดพ้นเป็นอิสระ เป็นอิสระที่เป็นนิรันดรทีเดียวแหละ นี่มันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตที่มีน้อยนี่ เขามีเอาไว้ให้แสวงหาหนทางพระนิพพาน